พวกเราเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่านะ เช้าวันหนึ่ง ภรรยาก็ลุกขึ้นมาจากเตียง แล้วก็ ยืนอยู่หน้าหน้าต่าง เพื่อออกกำลังกาย นะเช้าวันนั้นอากาศก็ดี เธอออกกำลังกาย อยู่สักพักหนึ่งนะ มองออกไปหน้าต่าง มองไปทางหน้าต่างนี่ก็เห็น บ้านเพื่อนบ้าน เขาตากผ้าไว้ ตากเป็นเรียกว่าเป็น แนวเลย ภรรยาก็ พูดขึ้นนะ ให้สามี ได้ยินนะสามีก็กำลังนอนอยู่บนเตียงนะก็บอกว่าคุณดูสินะบ้านนี้นี่ ซักผ้าทำไมมันไม่สะอาดนะ ทั้งที่ บ้านก็มีฐานะ นะ คนงานก็เยอะ รถก็หลายคัน แต่ทำไม นะ เสื้อผ้า ผ้าปูที่นอนทำไมมันหม่นหมองมองไม่สะอาดเลย รวยซะเปล่านะ ก็พูดบ่นให้สามีได้ยิน วันรุ่งขึ้นตอนเช้าเธอก็ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายอีก และพอเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าก็พูดเหมือนเดิมว่าเนี่ย คุณดูสินะ บ้านนี้นี่เขา ซักเสื้อผ้านี่ไม่สะอาดเลย นะผ้าก็คงจะราคาแพงนะ ผ้าปูโต๊ะผ้า ปูเตียงนะผ้าเช็ดตัว แต่ทำไมมันหมองนะไม่สะอาด รวยซะเปล่านะ แค่นี้ก็ไม่ยอมนะ ทำให้มันสะอาด สงสัย นะคนงานจะเป็นพม่าหรือเปล่า สามีได้ยินก็ เพียงแต่ได้ยินก็เพียงแต่รับฟังเอาไว้นะ ก็ไม่ได้พูดอะไร พอถึงวันที่3เนี่ย คราวนี้ ภรรยาลุกขึ้นมานี่ แทนที่จะไปออกกำลังกายก็มองออกไปที่หน้าต่าง เพื่อดูว่า เสื้อผ้าที่เขาตากไว้นี่ มันยังหม่นมันยังหมองอยู่หรือเปล่า นะ เตรียมจะบ่นอยู่แล้ว บอกเลยว่าคราวนี้ เสื้อผ้าที่เห็นที่ อีกบ้านหนึ่งเขาตากเอาไว้ มันขาวนะ ผิดจากที่เห็นเมื่อ2 วันก่อน ภรรยาก็เลยถามสามีว่าเนี่ย แปลกนะวันนี้เสื้อผ้าเขาขาวสะอาดเลย นะ คุณไปบอกเจ้าของบ้านหรือเปล่านะว่า ไอ้ที่ผ่านมานี่ ซักไม่สะอาดนะ สามีนะซึ่งก็ยังนอนอยู่บนเตียง ก็พูดขึ้นมาว่า ผมไม่ได้บอก บ้านนั้นหรอกนะ ผมก็เพียงแต่เช็ดกระจกบ้านเราให้สะอาดเท่านั้นแหละ บ้านโน้นนี่เขาซักเสื้อผ้าสะอาดมาทุกวันแล้ว นะ แต่ที่ภรรยาเห็นไม่สะอาดเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะ เป็นเพราะกระจกบ้านตัวเองไม่สะอาดอุตส่าห์ไปว่าเขานะ ว่าซักเสื้อไม่สะอาดนะ แต่ที่จริงกระจกบ้านตัวเองต่างหากที่มันเปื้อนฝุ่นนะ มันมีคราบติดนะ เรื่องนี้มันก็สอนใจได้ดีนะ สิ่งที่เราแลเห็นเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็ ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง สิ่งที่ภรรยาเห็นเนี่ยก็คือเสื้อผ้าไม่สะอาด แต่ความจริงเนี่ยเสื้อผ้ามันสกปรกหรือเปล่านะเสื้อผ้าก็ไม่ได้สกปรกเสื้อผ้าก็ไม่ได้หม่นหมอง ก็สะอาดของมันอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะ แต่ว่าที่เธอเห็น นะว่าเสื้อผ้า มันไม่สะอาดนี่ก็เพราะกระจกบ้านของเธอ นะ จะเรียกว่ากระจกเนี่ยมันหลอกตาก็ได้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระจกนะที่มันทำให้การรับรู้ของเราผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง มันมีสิ่งที่ เรียกว่า สามารถจะหลอกเราได้ยิ่งกว่ากระจกซะอีกนะ และสิ่งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ข้างในใจเรา ก็คือความคิดนะ หรืออคติเนี่ย เวลาเรามองผ่านกระจกนะที่มันสกปรกเราก็เห็น อะไรอะไรที่อยู่รอบตัวเราหรือที่อยู่ข้างหน้าเรามันสกปรกไม่สะอาด นะ ในทำนองเดียวกันนะเวลาเรามองผ่านความคิดหรือว่าเรารับรู้ผ่านความคิดเนี่ย นะไม่ใช่แค่เห็นด้วยตาแต่จะรวมถึงได้ยินทางหูนะ มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้ เพราะความคิดของเรานะ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกเป็นอคติเนี่ย นะ คนเราเนี่ยถ้าหากว่า มีอคติแล้วเนี่ยนะ มองอะไรเนี่ยมันก็จะเห็นผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้ มีเรื่องเล่าว่าผู้ชายคนหนึ่งก็ไปนอนที่รีสอร์ท แล้วก็ถอด นะสร้อยทองนะมีพระเครื่อง บนหัวเตียง นะไปกินข้าวไปทำธุระกลับมาตอนสาย หาไม่เจอแล้วสร้อย สอบถามก็ได้ความว่ามีพนักงานทำความสะอาด นะมาทำความสะอาดห้องนะ ก่อนที่แกจะกลับมา ก็เลยเชื่อเลยนะว่า เป็นพนักงานคนนี้แหละนะที่เอาไป แกก็คอยจับตาดูนะดูอากัปกิริยาของพนักงานทำความสะอาดคนนี้ ก็พบว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไร จะเดินหรือจะพูดจะคุยกับใครเนี่ย มันมีพิรุธไปหมดเลย นะ บางทีก็เห็นเขานะหยิบโทรศัพท์นะ ก็สงสัยว่าคงจะนะไปเรียก คนเพื่อที่จะมารับ เอาสร้อยเนี่ยไปขายต่อ เวลาพนักงานคนนั้น นะมาคุยกับเขาเนี่ยก็เห็นท่าทางนะ หลบสายตา มันสอบพิรุธเต็มที่เลยนะว่า ขโมยไปแน่นอนเลย แต่ว่าในบ่ายวันนั้นเขาก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสร้อยคอไม่ได้หายไปไหนนะ มันตกอยู่ข้างเตียง ก็เป็นนั้นว่าไม่มีใครขโมยไป คราวนี้พอเขาไปเห็น ไปเจอพนักงานทำความสะอาดคนนั้นอีกนะ ก็พบว่า อากัปกิริยาของ ผู้หญิงคนนี้ก็ดูปกตินะ เวลาคุยกับเขาก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรก็ไม่ได้หลบ สายตาอะไรเลย สิ่งที่เขาเห็นเมื่อตอนสายกับตอนบ่ายนี่มันคนละเรื่องเลยนะ <coughs> แต่ที่จริงพนักงานทำความสะอาดคนนั้นก็ทำตัวปกติแหละไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนเช้าเดินยังไงตอนบ่ายก็เดินอย่างนั้น นะตอนเช้า พูดคุยกับเขาอย่างไรตอนบ่ายก็พูดคุยกับเขาอย่างเดียวกัน แต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย นะ มันแตกต่างนะระหว่างตอนเช้าคือก่อนที่จะพบ สร้อยนะกับตอนบ่ายหลังจากที่พบสร้อยแล้ว ความแตกต่างมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเขา ไม่ได้อยู่ที่อากัปกิริยาของผู้หญิงคนนั้นหรอก คือใจของเขาเนี่ยทีแรกตอนเช้าก็เขาก็สรุปแล้วเขาก็เชื่อว่าผู้หญิงเอาไป แต่พอตอนบ่ายหลังจากที่พบสร้อยแล้วก็รู้แน่ว่า ไม่มีใครขโมยผู้หญิงคนนี้นะบริสุทธิ์ <coughs> พอเห็นแบบนี้เข้านะไอ้สิ่งที่ เขาเห็น นะอากัปกิริยาผู้หญิงคนนั้นก็เปลี่ยนไป เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีพิรุธนะ อันนี้มันเป็นตัวอย่างที่เห็นนะว่าคนเราเนี่ย เพียงแค่รับรู้ด้วยตาเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่ ความจริงที่เราเห็น นะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมอง ผ่านความคิดหรืออคติ ไม่มากก็น้อย และอคติเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมันก็ดูเหมือนว่าเป็นจริงเป็นจังมาก ประภาชนสรานนท์นะพวกเราหลายคนคงรู้จักนะเขาเคย เล่าว่า ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะพนักงานไม่ใช่พนักงานคนที่มาสมัครงาน นะ วันอาทิตย์นั้นเนี่ยสัมภาษณ์2คน วันจันทร์กับวันศุกร์2คนที่มาสัมภาษณ์นี่ก็ อายุก็ไล่ๆกันก็ประมาณสัก20ปลายๆนะ แล้วก็ ผ่านงานมาหลายบริษัทแล้ว คนแรกที่เขาสัมภาษณ์เนี่ย เขาก็ถามว่าที่ทำงานเก่าเป็นอย่างไร ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบทันทีเลยนะว่า พนักงานที่สำนักงานเก่านี่ ไม่ไหวเลยนะ เล่นการเมืองกันเยอะมาก นะเหยียบหัวคนอื่น ประจบเจ้านายไม่มีความสามัคคี ขาดความคิดสร้างสรรค์ แล้วแถมยังแทงกันข้างหลังอีกนะ โอ้ฟังแล้วก็ดูมันเลวร้ายมากเลยนะ ไม่กี่วันต่อมาก็สัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่ง ประภาสแกก็ถามประโยคเดียวกันนะ ว่าที่ทำงานเก่าเป็นอย่างไร เธอก็ตอบว่าที่ทำงานเก่านี่พนักงานนี่ดีมากนะ มีความเอื้อเฟื้อมีความสามัคคี นะ มีความเอื้ออาทรกันเจ้านายนี่ก็ เป็นกันเองกับลูกน้องนะ ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือกัน นะ คือพระพาดฟังแกก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าที่ทำงานเก่าดีแบบนี้ทำไม มาหาที่ทำงานใหม่ แต่เธอแต่ยังไม่ทันถามนะผู้หญิงคนนั้นก็ตอบเลยว่า ตอนนี้ที่ทำงานเก่าเนี่ยเปลี่ยนลักษณะของธุรกิจแล้ว ซึ่งเธอไม่ถนัดนะ เธอก็เลยคิดว่าออกมาดีกว่านะก็เลยมาสมัครงานกับ Workpoint สิ่งที่น่าสนใจคือว่าผู้หญิงสองคนเนี่ย ทำงานบริษัทเดียวกันนะ แต่ไม่รู้จักกัน ทำงานบริษัทเดียวกันแต่สิ่งที่สองคน เล่านี่มันคนละเรื่องเลยนะ คนหนึ่งก็บอกว่านี่ที่ทำงานเก่านี่เหยียบหัวกัน นะแทงกันข้างหลัง ประจบเจ้านายนะ อีกคนหนึ่งก็บอกที่ทำงานเก่านี่ดีมากช่วยเหลือกันนะ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะเจ้านายก็ใกล้ชิดกับลูกน้อง นะต่างคนต่าง ทั้งเจ้านายลูกน้องก็ช่วยเหลือกันดี มีความสามัคคีกัน ความจริงเป็นอย่างไรไม่รู้นะแต่ที่เรารู้แน่คือว่า สองคนนี้เนี่ยเขามีมุมมองที่ต่างกัน นะ คนแรกนี่ก็คงจะมีทัศนคติหรือมีมุมมองในเชิงลบ อาจจะมีอคตินะกับ เพื่อนร่วมงาน อาจจะมีอคติกับเจ้านายด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็เลยแย่ไปหมดเลยนะ เล่นการเมืองเหยียบหัวคนอื่นนะประจบเจ้านาย อีกคนหนึ่ง เขาอาจจะ ไม่ได้มีอคติแต่ว่าอาจจะมองโลกในเชิง โลกสวยก็ได้นะ ทำงานที่เดียวกันนะแต่ว่า เห็นต่างกัน นะเห็นนี่ไม่ใช่ความเห็นนะ แต่ว่าจากสิ่งที่เขาเล่าเนี่ยมันคือภาพที่เขาเห็น นะ สิ่งที่เห็นมันแตกต่างกันเพราะอะไรเพราะ ความคิด เพราะอคติ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เรื่องราวเหล่านี้มันก็สอนใจเรานะว่า เมื่อเราเห็นอะไรเรารับรู้อะไรได้ยินอะไรเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราได้ยินเป็นความจริง ความจริงอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราเห็นก็ได้ นะทั้งที่เราก็ไม่ได้ใส่แว่นนะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ตรงความเป็นจริง นะเพราะว่า เรามองสิ่งต่างๆภายนอกเนี่ยผ่านความคิดและอคติรวมทั้งอารมณ์ด้วย อารมณ์ก็สำคัญนะเวลาเรามีอารมณ์เนี่ยนะเวลาเราดีใจเนี่ยนะเวลารู้สึกโล่งโปร่งนะทำงานเสร็จนะ โลกดูมันสดใสมากเลย นะ ดูมันสว่างไสว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีรู้สึก มีความเศร้า มีความวิตกกังวล นะ เราจะรู้สึกว่า เช้าวันนั้นเนี่ยมันไม่สดใสเลยนะ ทั้งที่อากาศก็ดีนะแต่ว่า สิ่งที่เห็นด้วยตาหรือรับรู้ด้วยใจนี่มันหม่นหมองอะนะ เนี่ยขนาดวิวทิวทัศน์นะ เราก็ยังเห็นต่างกันเลย ถ้าหากว่าอารมณ์เรา ไม่เหมือนกัน นะ เพราะนั้นเนี่ยจำเป็นที่เราต้อง รู้จักนะ ระมัดระวังนะ หรือเตือนใจอยู่เสมอว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเห็นคนหรือเห็นสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงความเป็นจริงก็ได้ นะมันก็ต้องรู้จักทักท้วงต้องรู้จัก เผื่อใจไว้บ้างนะ แต่แล้วก็ตามเนี่ยไอ้การรับรู้เนี่ยแม้มันจะไม่ตรงความเป็นจริง เพราะความคิดหรืออคติเนี่ยมันก็ยังไม่ร้ายเท่ากับว่า มันมีความคิดบางอย่างที่สั่งให้เราลงมือทำ นะ เพราะว่าไอ้การที่เราทำตามความคิดเนี่ย นะไม่ใช่แค่รับรู้เฉยๆนะแต่ว่า ตัดสินใจแล้วลงมือทำอะไรบางอย่าง <coughs> มันอาจจะก่อปัญหาขึ้นมาก็ได้ หลวงพ่อเขียนนั่นเคยเล่านะเมื่อ 20-30 ปีก่อนเนี่ย ก็มี พระใหม่รูปหนึ่งเนี่ยนะ พี่ชายพามา เพื่อมาปฏิบัติกับท่าน ท่านก็สอนนะการเจริญสติให้สร้างจังหวะเดินจงกรม แล้วก็ให้เขาไปปฏิบัติเอง พระใหม่เนี่ยซึ่งตั้งแต่วันแรกแล้วสีหน้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอไป ผ่านไปสัก 2-3 วัน ก็มากราบหลวงพ่อนะว่าจะขอสึก แล้วก็เหตุผลว่า ไม่อยากปฏิบัติ เพราะว่าที่มาบวชเนี่ยไม่ได้บวชเพื่อปฏิบัติ แต่บวชเพราะว่าพี่ชายขอร้อง นะ ซึ่งตอนนี้ก็บวชแล้วนะ ทำตาม ข้อตกลงแล้ว ก็จะขอสึก หลวงพ่อก็ไม่ให้สึก เพราะเพิ่งบวชแค่ไม่กี่วัน ก็ไล่ให้ไปปฏิบัติ พอไปปฏิบัติสักพักกลับมาจะขอบวชอาจจะขอสึก ยืนกรานลบเร้าจะสึกให้ได้ หลวงพ่อก็ไม่ยอม ก็ให้เขาไปปฏิบัติต่อ ผ่านไป1 ชั่วโมงก็มาอีกนะ ลบเราจะขอสึก หลวงพ่อเขียนก็เลยถามว่า อะไรพาให้คุณมาหาผม พระใหม่รูปนั้นก็คิดสักพักก็บอกว่าความคิดครับ หลวงพ่อก็เลยถามเขาว่า ถ้ามันคิดแล้วต้อง ทำตามความคิดด้วยหรือ คนเราเนี่ยถ้าทำตามความคิดทุกอย่างไม่แย่หรือ แล้วท่านก็ปฏิเสธนะ ไม่ยอมสึกให้แล้วก็ไปให้เขาไปปฏิบัติต่อ วันรุ่งขึ้นเช้าตรู่เนี่ย ทันทีที่พระรูปนั้นเห็นหลวงพ่อเดินมา ที่ศาลาก็รีบมาหาทันที แต่ไม่ได้ขอ สึกนะ แต่มากราบขอบคุณหลวงพ่อบอกว่า ถ้าหลวงพ่อเนี่ยไม่ทักท้วงเขานะเมื่อวานเนี่ย ป่านนี้เขาคงเป็นฆาตกรไปแล้ว เพราะเมื่อวานเนี่ย นะเขาคิดแต่ว่า จะหาทางฆ่าคนสองคน นะ ระหว่างที่หลวงพ่อเขาเดินจงกรมเขาคิดว่าจะหาปืน จะหารถจากไหน นะ แล้วฆ่าเสร็จแล้วนี่จะเอาปืนไปซ่อนที่ไหน จะหนีไปที่ไหน ในหัวนี่มันมีแต่เรื่องพวกนี้แหละ แต่เป็นเพราะหลวงพ่อเนี่ยนะพูดทักท้วงพูดให้เขาทักท้วงความคิดว่า นะคนเราถ้าทำตามความคิดทุกอย่างมันไม่แย่หรือเนี่ย ตอนนั้นก็รู้สึกไม่พอใจนะแต่ว่า ตอนหลังก็ได้คิดนะ พอได้คิดก็เลยรู้ว่าโอ้ นี่เราขืนทำตามความคิด นะเมื่อ ตอนบ่ายนี่ เราคงเป็นฆาตกรไปแล้ว ก็เลยมากราบขอบคุณหลวงพ่อ นะสุดท้ายก็ไม่ได้สึกนะแล้วก็บวชได้อีกหลายปีรู้สึกว่าจะตาย ใน คาผ้าเหลืองด้วย นะคำพูดของหลวงพ่อนี่นะสำคัญนะคนเราเนี่ย ถ้าทำตามความคิดทุกอย่างไม่แย่หรือ ความคิดเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ มัน ช่วยในการแก้ปัญหาต่างๆให้กับ ตัวเราได้หลายอย่าง นะเราจะทำมาหากินก็ต้องใช้ความคิด นะ เราจะ แก้ปัญหาชีวิตก็ต้องอาศัยความคิด แต่ว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ระวังตัวความคิดมันจะเป็นนายเรา ความคิดเนี่ยมันเป็นบ่าวที่ดีนะแต่เป็นนายที่เลว นะ ความคิดเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีเป็นนายที่เลวเป็นบ่าวที่ดีหมายความว่าถ้าเราใช้มัน นะ ถ้าเราใช้มันเป็นเนี่ยมันก็ ทำให้เกิดความสุขความเจริญไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ความคิดเนี่ยมันก็พาเรามาที่นี่นะพาเรามาปฏิบัติ นะ เพราะเราคิดใคร่ครวญแล้วว่าการปฏิบัติการเจริญสติมันมีประโยชน์ การภาวนาเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เรา มีความสุขสงบเย็น อันนี้ต้องใส่ความคิดงั้นแหละ แต่ถ้าเราปล่อยให้ความคิดเป็นนายเรานะ คือมันคิดอะไรก็ทำตามมันตะพึดตะพือเนี่ยอันนี้เราแย่แล้ว ผู้คนมากมายเนี่ยเสียผู้เสียคนก็เพราะความคิดนี่แหละ นะ ความคิดเนี่ยเวลามัน อย่างน้อยๆเนี่ยนะ มันก็ทำให้เราเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนที่นอนไม่หลับนี่เป็นเพราะอะไรนะเพราะความคิดเนี่ยมันคิดไม่หยุดเลย มันคิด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  ถ้าความคิดเนี่ยนะเราเป็นนายมันนะเราสั่งให้มันหยุดได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เราสั่งมันไม่ได้นะแต่มันสั่งเรา มันสั่งเราว่าอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน คิดก่อนคิดเรื่องนี้ก่อนคิดเรื่องลูกก่อนคิดเรื่องพ่อแม่ก่อนคิดเรื่องงานก่อน นะบางที มันคิดแล้วโกรธนะ คิดถึงใครบางคนก็โกรธ เศร้า นะ แล้วคราวนี้พอมันโกรธพอมันเศร้าแล้วเนี่ยเรื่องใหญ่แล้ว เพราะว่าความเศร้าความโกรธนี่มันพอมันมีอำนาจเหนือเรามันสั่งให้เรา นะทำอะไรได้108สั่งให้เราทำลายข้าวของสั่งให้เรา นะด่าว่าลูกสั่งให้เรา ด่าว่าพ่อแม่นะ เพราะว่าพ่อแม่ดื้อไม่ทำตาม นะคำแนะนำของเรา บางทีมันสั่งให้เรา ตบตี นะคนใกล้ชิด มันสั่งให้เรานะ ไปทำ สิ่งที่ผิดศีลนะผิดธรรม สั่งให้เราฆ่าก็ยังมีเลยนะ ก็อย่างที่พระใหม่เนี่ยนะความคิดมันสั่งว่าให้สึกไปนะเพื่อจะไปฆ่าคนสองคน อาจจะเป็นเมียหรือชู้ก็ได้ งั้นถ้าเราเนี่ยไม่รู้จักทักท้วงความคิดนะมันคิดอะไรไป ก็ทำตามนะอันนี้แย่เลย นะ และบางทีเนี่ยแม้กระทั่งความโกรธนะเวลาเราโกรธเนี่ย มันก็มีเหตุผลนะ ความโกรธมันสั่งให้เราด่าเราก็ทำตาม นะ มีคนหนึ่งนะพอแกโกรธปุ๊บแกด่าเลยนะ แกบอกว่า ต้องรีบด่า ก่อนที่จะหายโกรธนะ คือถ้าหายโกรธแล้วด่าไม่ออกนะ ความโกรธมันสั่งให้รีบด่าเร็วเดี๋ยวหายโกรธแล้วด่าไม่ออกนะ บางทีไม่มีเหตุผลนะมันก็โกรธนะ คุณหมอมาราเล่าว่าเคย สมัยที่ไปปฏิบัติธรรมที่ วัดของท่านอาจารย์สิงห์ทองเนี่ย ตอนนั้นท่านก็อายุประมาณสัก40ได้ ก็มีเพื่อน ที่ใกล้ชิดกันก็มาปฏิบัติด้วย แต่ว่าเขาต้องกลับก่อนนะปฏิบัติได้สักพัก ก่อนกลับเนี่ยก็บอกคุณหมออมราว่า ไอ้ความโกรธนี่มันไม่ดีเลยนะ ถ้าเมื่อใดเธอเห็นฉันโกรธนะช่วยเตือนนะ หรือว่าช่วย สะกิดหน่อยนะ เสร็จแล้วก็กลับไปดูแลแม่ ผ่านไปหลายเดือน นะ ก็มีการเลี้ยงรุ่นนะเลี้ยงรุ่นเนี่ยเพื่อนเก่าก็มา เพื่อนที่เรียนด้วยกันสมัยเป็นนักเรียนเนี่ย ก็มา ก็มีคนหนึ่งบินมาจากอเมริกานะ คงจะบินมา ด้วยเหตุอื่นนะ ไปเมืองนอกสัก20 ปีได้นะ ก็มาเลี้ยงรุ่นด้วย เพื่อนคนที่ไปปฏิบัติกับคุณหมอมาราเนี่ย ก็คุยกับเพื่อนที่ เพิ่งบินจากอเมริกา คุยไปคุยมาก็ย้อนระลึกถึงความหลังสมัยยังเด็กสมัยเป็นวัยรุ่น และเพื่อนที่มาจากอเมริกาก็บอกว่าเนี่ย เธอจำได้ไหมเมื่อ20 ปีก่อนนี่เธอเกลียดเธอโกรธฉันมากเลย นะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะเธอโกรธฉันมากเลย เพื่อนคุณหมออมราคนนั้นก็บอกจำไม่ได้ แต่พอมีเพื่อนมาทักว่าเคยโกรธกันเมื่อ20 ปีก่อน บอกว่าจู่ๆเธอก็โกรธขึ้นมาเลยนะ ไม่รู้โกรธเรื่องอะไรนะ แต่ว่าเมื่อ20 ปีก่อนเคยโกรธมาแล้วตอนนี้ขอโกรธต่อ นะ ก็แสดงการฉุนเฉียวคุณหมออมราเนี่ยนะก็พยายามส่งสัญญาณนะว่าเนี่ยเธอกำลังโกรธแล้วนะ เพื่อนคนนั้นก็ทำเป็นไม่สนใจนะ ก็มีอาการฮึดฮัดนะกับเพื่อนคนที่เคยโกรธกันนะเมื่อ20 ปีก่อน คุณหมออมราก็ถึงขั้นว่าเนี่ยไปสะกิดนะ บอกว่า เพื่อนคนนั้นโกรธมากเลยนะบอก นี่ถ้าเธอเห็นว่าฉันเป็นคนขี้โกรธนะ แล้วก็ไม่อยากคบฉันก็อย่าคบฉันเลยนะไม่ต้องคบฉันแล้วล่ะ นะต่างคนต่างอยู่กันแล้วกัน ไปเลยนะทั้งที่ก่อนจะออกจากวัดเนี่ยบอกนะว่าถ้าฉันโกรธนี่ช่วยสะกิดหน่อยนะ นี่เรียกว่าอะไรนะความโกรธมันทำให้ลืมตัว นะแล้วความโกรธมันก็มีเหตุผลนะมันก็สรรหาเหตุผลมาว่าทำไมควรโกรธ ทั้งที่ไม่รู้ว่าโกรธกับเรื่องอะไรนะแต่ว่าก็ขอโกรธต่อไป นะ จะดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะแต่มันก็มีเหตุผลของมันนะความโกรธนะ คนเราคิดนะถ้าเราคิดไม่เป็นมันก็โกรธนะแล้วพอโกรธแล้วมันก็สรรหาเหตุผลสรรหาความคิดมาเพื่อที่จะทำให้เราโกรธมากขึ้น และเนี่ยเรียกว่าลืมตัวนะ คนเราเนี่ยถ้าเราทำตามความคิดแล้วทำตามอารมณ์เนี่ย นะมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ นะอย่างที่บอกนะความคิดเนี่ยมันเป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว นะเราต้องพยายามที่จะ เป็นนายความคิด นะ อย่าให้ความคิดมาเป็นนายเราเราจะเป็นนายความคิดได้ก็ต้องมีสตินะ สติมันช่วยทำให้รู้ทันความคิด มันช่วยทำให้เรารู้จักทักท้วงความคิดถ้าเราไม่มีสตินะ มันคิดอะไรไปนะ ความคิดนั้นก็เข้ามาครองจิตครองใจเรา นะเข้ามาบงการการรับรู้ของเรา ทำให้เห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง นะ เห็นอะไรก็ไปสรุป ผิดผิดพลาดพลาด เช่นเห็นเพื่อนกำลังกระซิบกัน นะพอเขาเห็นเราเขาก็หยุดกระซิบเลยนะ เห็นเท่านี้ก็ไปสรุปแล้วเนี่ยว่าเขากำลังนินทาเรา พอสรุปว่าเขานินทาเรานะก็เริ่มเหม็นหน้าเริ่มไม่พอใจแล้ว ความรู้สึกมันเป็นลบเป็นปฏิปักษ์กับสองคนนั้นทันที ทั้งที่บางทีก็อาจจะกระซิบเรื่องอื่นอาจจะกระซิบเกี่ยวกับบุคคลที่สามหรือว่ากระซิบเกี่ยวกับ เจ้านาย แล้วก็ไม่อยากให้เรารู้เผลอๆกระซิบเกี่ยวกับเรื่อง จะหาทางช่วยเรานะ พอได้ข่าวว่าพ่อแม่เราป่วยหนัก นะก็กำลังคุยกันว่า จะเรียรายเงินมาเพื่อช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่ ก็ได้นะ แต่ว่าพอ เราด่วนสรุปไปแล้วเนี่ยนะ แล้วก็เชื่อความคิดเนี่ยอันนี้เรียกว่าความคิดเป็นนายเราแล้ว นะความคิดมันสั่งว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันเจตนาไม่ดีกับเรานะ ต้องจัดการกับมันนะ แต่ถ้าว่า เราเป็นนายความคิดนะมันมีความคิดเกิดขึ้นก็ อย่าเพิ่งไปเชื่อมันนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อมันเพราะว่ามันอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เรานึกก็ได้ ไม่ได้เป็นความจริงอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นก็ได้ ความจริงอาจจะแตกต่างจาก ความคิดของเราก็ได้ เนี่ยรู้จักทักท้วงมันบ้างโดยอาศัยสติ นะ คนเราเนี่ยถ้าเราจะเจริญจะภาวนาทำกรรมฐานนะ มันต้องเห็นตรงนี้นะคือมันต้องเห็นความคิด ชนิดที่ว่าสามารถจะทักท้วงความคิดได้ สามารถที่จะ ตัดสินได้ว่าความคิดแบบไหนที่มันดี นะที่เราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ นะ แต่ความคิดไหนที่มันจะครองจิตครองใจเราแล้วสั่งให้เราทำไปตามหน้าของมันแล้วก็ไม่ทำโดยเฉพาะ ถ้ามันสั่งไปตามหน้าของกิเลส นะกิเลสบางทีมันก็สั่ง มันก็สรรหาความคิดสรรหาเหตุผลมาเพื่อที่จะ หลอกล่อเรานะ คนที่ผิดศีลคนที่ลักขโมยคนที่ฆ่าคนเนี่ยล้วนแต่มีเหตุผลนั่นแหละ เหตุผลดีๆก็เยอะนะ อย่างผู้ชายคนที่จะสึกไปฆ่า เมียหรือชู้เนี่ยอาจจะคิดว่า ต้องไปสั่งสอนมันสักหน่อยนะ จะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลของกิเลสเหตุผลของโทสะนะ ที่มันสามารถจะหลอกล่อให้เราทำชั่วแล้วก็อาจจะ เสียผู้เสียคนอาจจะติดคุกติดตาราง หรือว่า โดนประหารก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ให้เราตระหนักว่า ความคิดแม้จะดีมีประโยชน์แต่ก็อย่าไปหลงเชื่อมันมาก หัดทักท้วง นะหรือว่าหัด ใคร่ครวญนะ ด้วยสติด้วยปัญญา คำนี้พูดกันเท่านี้นะครับ